สวัสดีค่ะ เกษตรอีสานกานดามาแล้วเด้อค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งโดนละ ยากเวียกอยู่จ้ะ มื้อนี้มื้อนี้ดกกาจ้ะ ดกกา ดำนาจ้ะ ดำนาปังจ้ะ เริ่มดำไปได้แน่นิดหน่อยละค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ นี่ค่ะตะกร้า ดำเอาแล้วค่ะบ่ได้หว่านค่ะ คุณก็น้ำชลประทานค่ะ น้ำเฮาก็ไหลจ้ะ น้ำบ่ทันได้มีอยู่ ยายซักดกกะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวก็ไปดกซอยกัน จะได้ลงดำนาค่ะ ดำได้สองมือแล้วค่ะ ปล่อยน้ำใส่ ข้าวนาปังเป็นข้าวพันธุ์ เอ่อ สันป่าตองนะคะ ข้าวพันธุ์สันป่าตอง เฮ็ด ดำเอาจ้ะ หมู่เพิ่นพากันหว่านเอา แต่ว่า แต่ว่านาทุ่งนี่ดำเอาจ้ะ ตัวนี้ก็แถวนี้ก็สองไร่จ้ะ กา กาก็จะบ่ค่อยยาว คือจั่งกานาปีนะคะ มันเป็นกาข้าวนาปัง จะอีกแปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งที่เฮ็ดข้าวนาปีวังปีวังหั้นล่ะจ้ะ อันนี้เขาจะปั่นไว้นะคะ ไถ ไถพรวนแล้วก็ ไถพรวนแล้วก็ปั่นไว้ค่ะ ปั่นไว้แล้วก็เวลาสิดำ เราก็จั่งปล่อยน้ำใส่นะคะ นี่ก็จั่ง จั่งดำ ตรงนี้ก็แปลงนี้ก็สองไร่ค่ะ ใส่สันป่าตองคือกันค่ะ คุณก็สวนยาง อันนั้นยายซักก็กรีดเด้อค่ะ สวนยางตัวนี้เป็นของพ่อแถวนี้สองไร่ ดำเองค่ะ บ่ได้จ้างคนนะคะ เฮ็ดข้าวอินทรีย์นะคะ มันก็เลย กามันก็เลยบ่งามบ่ยาวคือเขา กามันก็เลยแบบ สั้นแหน่เล็กน้อยค่ะ ค่อยดำค่อยดกไป มื้อละ มื้อละงาน สองคน ดกกายามเช้า ดำช่วงบ่าย ค่ะ ที่ดำแล้วนะคะนี่ ก็เขียวขึ้นนำก้นเด้อค่ะ ข้าวพันธุ์สันป่าตองนะคะนี่ เบิ่งว่ามันจะแตกกอบ่ ใส่กีบหนึ่งสองกีบนะคะนี่ บ่ได้ บ่ได้ใส่หลายค่ะ เฮ็ดข้าวอินทรีย์ แล้วแต่ เพิ่นสิประทานให้กิน ค่ะ เอาน้ำใส่แล้ว น้ำใส่แล้วก็ดำ ผู้ลางคนก็สิว่าดำห่าง ดำประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่าย อ่า ไผ่กิมซุงให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าที่เอาน้ำใส่อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะคะ เพิ่นเริ่มจะออกหน่อแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะ จะได้เบิ่งคลิปทุกๆคลิปจะได้บ่พลาดนะคะ นะคะ น้ำก็แบบเพียบพร้อมนะคะนี่ ปล่อยใส่ ยากเวียกหลายค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลย ช่วงนี้ นะคะ อ้อมรั้วเพิ่งแล้ว เฮ็ดนาแล้วก็ต้องมาล้อมรั้วนะคะ นี่เจ้า เจ้าของนาต้องอ้อมควายอ้อมงัวไว้นะคะ นะคะ โอ้ นี่จักกำลังดกกาอยู่ เมียก็มาถ่ายคลิปเล่นอยู่พี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวดำแล้ว เดี๋ยวดำแล้วสิ สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ดำแล้วสองแถว พุ่นละ อีกจักสองอาทิตย์ <laughs> อีกสองอาทิตย์พุ่นละค่ะ คือจั่งสิแล้ว เพราะว่าดำสองคนค่ะ บ่ได้จ้าง ดกเองดำเองค่ะ เมื่อยเนี่ยก็อดเอาค่ะ เพราะว่าเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรง อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจคนถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า